สวัสดีครับผม ครับ ตอนนี้ครับ อันผมอยู่ไอ้พะยืนครับ อยู่พะยืนครับ
หมอวินัย
ครับหมอวินัยครับ ผมขอบคุณคุณแม่ครับ นี่ ครับ ตอนนี้หมอชาวบ้านครับที่กำลังได้ยินตัวจริงตัวจริงที่แม่
เพิ่งเห็นตัวจริง
<laughs> ขอบคุณครับ
ได้ยินแต่คำล่ำลือ
นี่ขอบคุณครับนี่ขอบคุณครับนี่คือเสียงจากพี่น้องเกษตรกรของจริงครับ
แต่ฟันแท้ฟันแท้
ครับผมของจริงครับมื้อนี้
FC หมอวินัย
ครับโอ้หมอชาวบ้านครับที่เด็กครับผมนี่เขาขับมาหอดคุณพ่อเฮาแล้ว
หัวเขาฟังพระเจ้ายังไม่น่าแม่
นี่ครับผมได้มาหอดมาถึงเลยครับมื้อนี้คุณพ่อสิทำการผสมตัวใดพ่อ
ตาคนแม่ บ่ได้แต่ไม่ได้คันเขามาอยู่บ่
ครับโอ้ครับครับเดี๋ยวถามมึงอาการของพ่อก่อนนะครับเนาะเพราะว่ามาหอดแล้วเขาก็ต้องถามสอบถามอาการของงัวก่อนตัวที่ทำการผสมขึ้นตอนไหนพ่อ
ขึ้นเมื่อวานนี่ตอนจากบ่าย 2หรือบ่าย 3นี่แหละ
ครับบ่าย 2หรือบ่าย
เมื่อวานเมื่อคืนมาแรงวานยังทีเลยโอ้ย
3 นะพ่อเนาะ เนี่ยเจ้าเอาเบอร์ให้คุณพ่อให้นะเจ้าโอ้ยขอบคุณครับโอ้ยครับครับนี่แหละครับไอพี่น้องป้องไปเฮาให้การต้อนรับหมอชาวบ้านนี่บ้าก็ว่ามันพ่อได้อยู่ได้เนาะพ่อเนาะ
เอาไว้เนี่ยเรากับหัวกันหัวเราหลายตัว ครับ
นี่ขอบคุณหลายๆอันจังคุณพ่อเฮานี่ก็เป็นครั้งแรกเลยครับที่หมอชาวบ้านได้เข้ามาทำการผสมให้นี่
ครับเพราะผมหัวก็เลี้ยงวัวปีเดียว
นี่ครับ
อ๋อก็เลี้ยงวัว
ผมหัวก็เลี้ยงวัว
<laughs> แต่ว่าไปพ้อกันเมื่อนั้นว่าเห็นผสมอยู่เฮียนคุณแม่น่ะเนาะครับเนาะ
อยู่ข้างปั๊มนะ
ครับข้างปั๊มครับ
ข้างปั๊มก็เลยเอาเบอร์โทรไว้กับพอดีมาขึ้นเลย
เอา ครับผม นั่นครับผมได้มาใส่ให้พ่อเลย เอาเดี๋ยวขอเบิ่งว่ากันเด้อพ่อเด้อ
สิมีแนวอันไหนถามปรึกษาหลายอย่างอยู่
ได้ครับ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 
เพราะว่า เดี๋ยวไปไล่ที่มันก็มาก่อนมันจะเข้าไปเที่ยงกัน
ได้พ่อได้ครับครับโอ้มือนี่
ครับผม ว่าอะไรใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนมาแล้ว
ครับผมครับผมครับหมอชาวบ้านก็เพิ่งมาหอดมาถึงบ้านคุณพ่อเฮานี่แหละครับ
ครับ
เพิ่นกำลังเก็บงัวโอ้บรรยากาศดี
เข้าคอกพอดี
ครับแม่คุณแม่แล้วได้มีจักตัวอยู่เดี๋ยวนี้เลี้ยงจักตัว
จ้าเดี๋ยวนี้11สิละ
ป้าดโธ่
หรือ12
บ่หน่อยตัวบ่เดี๋ยวนี้หลายตัวนี่แม่
จ้า
ครับถือว่าหลายเด้อครับเด้อ
เราก็เลี้ยงปีหนึ่งเต็มๆนี่ละ
ป้าดโธ่ปีหนึ่ง
ประเทศนี้อัน
เต็มที่เลยด้วยมีเท่าไรผมนี่ผม
ตะกี้เขากะ
ซื้อมาอย่างเดียว นั่นออกลูกผมซื้อ
ครับ
ตรงนี้นั่นออกลูกนั่นผมซื้อ
ครับครับครับ นี่
อันว่าได้เลี้ยงแล้วก็เลยว่าให้มันเต็มที่กับมัน
ครับดี นั่นนั่นนั่น
โตสองโตเขาก็บ่พอสิอันนั้นเขาก็เสียเวลาคือเก่า
นั่น แน่นั่นคุณแม่ให้คอคิดดีตัวสองตัวก็เสียเวลาคือเก่าแต่ว่าคันเลี้ยงหลายตัวมันก็สิหลายได้เด้เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
นั่น
ที่ได้เขา
ได้ความรู้จากคุณแม่ฮะแล้วครับมื้อนี้
จ้า
ครับ
บัดที่นี่ตะกี้เนาะ
ครับตะกี้เฮ็ดหยังแม่ตะกี้
เขาก็ ตาพ่อตาแม่เขาก็ว่าโคมโต
ครับ ว่า
คือแบบบ้านๆ
แบบบ้านๆครับ
บัดที่นี่เขาไปเห็น
ครับ
พอเพิ่นผสมโตที่ว่าเด่นขึ้นมาแน่จังซี่
ครับครับ
มันก็แบบได้ราคากว่ากันจังซี่
นั่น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 นี่ความรู้จากคุณแม่เฮาแบบสด
ก็เลย จ้า
จังๆเลยล่ะครับนี่ก็ของแท้เสียงจริงจาก
ก็เลย เอาลองเบิ่งหลอดเบิ่งหยังนำเพิ่นในเปียงว่าซั่นดอก
เกษตรกรครับ ครับครับได้เลยแม่ได้เลย
บางทีก็โคมโตอีหลีนล่ะ
ครับครับบัดนี้พัฒนาขึ้นมาใหม่แล้วครับคุณแม่ว่าที่
จ้า เขาแบบว่าเป็นว่าพัฒนาสาย ตั้งขึ้นมาเนี่ยเปียงมาซั่นเด้
ครับได้ครับได้ครับได้ครับ
จ้า
มื้อนี้พูนครับที่มาทำการผสมตัวพุ่นให้คุณพ่อเฮาครับ เบิ่งไปเบิ่งว่าคุณพ่อเฮาก่อน
โอ้ยแหงรอมาตั้ง4 เดือนแล้วบัดสิขึ้นก็ง่ายๆเนาะ
บ่ ง่ายๆเนาะแม่เนาะ
โอ้ยเนาะซั่นดอก
ครับนี่เดี๋ยวมา
ที่นี่เฮามันบ่งามก็ตามว่าถ้าเฮาได้โตดีมันก็บ่ดีมันอยู่เอารถ
ครับ ครับแม่น เอา
เอาเหรอมาคุ้มเจ้า
เลือกได้อยู่เลย
คุ้มโตเขา
ครับ บ่นี่ครับอันนี้งัวของคุณพ่อเฮาได้ครับเด้อบ่ตื่นดอกพองัวพอแล้วมันอยู่น้ำรถอยู่ นี่ครับ คน นี่ครับ ตัวนี้ ถอยแล้วก็ได้นี่ครับหมอชาวบ้านที่มาทำการผสมนี่แหละครับตัวนี้แหละครับเนี่ย ตัวขาวนะพ่อเนาะ เดี๋ยวตรวจเบิ่งเพศก่อนนะครับเด้อเอามาเดี๋ยวก็ถามเบิ่งประวัติโดยรวม ไอ ข้อมูลคุณพ่อให้ข้อมูลมาก็ขึ้นเมื่อวานตอนบ่ายครับ
5 เดือนแล้วมันก็เลยพอขึ้นแล้ว 5 เดือนแล้ว
เดี๋ยวหมอบอชาวบ้านเบิ่งเพศก่อนนะครับเด้อ
ครับ
เบิ่งเพศแล้วถือว่าดีครับยุบดีพ่อคันจังซี่นี่
ยุบแล้วเมื่อวานนี่โอ้ติ่งเงียบยุบไง้
พ่อ โอ
บานเบ้อเบ้อเลยติ่งยุบยุบยุบเลย
บ่ <laughs> อันนี้ขึ้นแห้ง
ขึ้นเต็มที่เลย
อันนั้นมันขึ้นแห้งโอ้ ว้าวมันคือข่าวแต่เนาะ ครับ
ไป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 
อันนี้หมอชาวบ้านก็สิทำการผสมต้นนั่นแหละครับเอาเตรียมอาวุธก่อนเด้อครับเด้อ ครับหลังจากไอพี่น้องเกษตรกรเขาครับเพิ่นเลือกพ่อพันธุ์แล้วครับบัดนี้ หมอชาวบ้านกับคุณหมอแจ๋วปากแดงครับสิได้เริ่มออกอาวุธเด้อครับเด้อบัดนี้นี่คุณพ่อเขาที่ทำการผสมแม่นี่ครับเอาคุณแม่เลือกตัวใดก็ว่างั้นเลือกพ่อพันธุ์
เลือกอัน KF68
นี่ครับเลือกเสียงจากเกษตรกรเนาะครับว่าเลือกแค่68เด้อว่าต้องจัดให้แล้วเนาะแม่เนาะครับอันนี้พี่น้องเกษตรกรเฮาเพิ่นเลือกเองครับนี่ว่าเอาเค68เด้อคุณหมอแจ๋วเอ้ยว่าซั่นว่าต้องจัดให้แม่เฮาเลยแล้วเนาะครับเนาะ
ขอให้ได้คือพอแล้ว
นี่ขอให้ได้คือพอเล่าครับต้องได้ครับต้องได้มื้อนี้สิมาทำการผสมนางนี่แหละครับให้คุณ แม่เล่านี่ครับที่ใส่ตัวนี้พอแล้วว่าอีกบ่ดนบ่พ่อนี่แล้วว่ารอบหน้าจองตัวนี้เด้อว่าซั่นว่า
จองตัวนี้เนี่ย
เด้อ
มันคือน้อยๆก็ดี
ครับ
คิวต่อไปเรื่อยๆอยู่
นั่นขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้มันมีอันติดไว้จักตัวเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
ผมตามที่จริงผมก็ยังได้รอนแล้วเพราะพันมันงามก็กันนะ
มันครับมันพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นไปพอ
พัฒนาขึ้นไป
ตัวนี้ก็หลอดคือกันแต่ว่าผู้เฒ่าเฮ็ดใบเสียเนี่ย
ครับ โอ
แต่มันพันหยังพอจัก
้ครับเนี่ยครับเนี่ยเอาหมอมาแล้วตัวนี้แม่เอาได้เวลาครับหมอเจียวปากแดงทำการออกอาวุธครับนี่ ครับ เอา เพิ่งเด้อพอจีเริ่มเอาพ่อจับหางไหนเด้อพ่อเด้อ ครับ
เอาไป
อ้าวทำการออกอาวุธเลยครับ
แม่นเห็นคลิปคุณหมออยู่
บ่ <laughs> หมอหญิงครับมีหมอหญิงให้ว่ามีผู้เดียวนี่แหละครับอ้อมทีบอ้อมแดนอยู่นี่ครับ
ยอยเอา
หมอเจียวหมอเจียว หมอเจียวปากแดงแม่นเล่านี่แหละครับเดี๋ยว
ย
ครับครับอาทิตย์จะทำการผสมตัวนี้แหละครับ
เอายอ
เอาตัวแม่
กันเงี้ยแล้วกันไล่ออกจากท้องไว้นี่ก็ได้
เอาตัวแม่ได้ลูกเด้อเอาตัวแม่ให้พ่อ
ตัวแม่ตัวแม่
เอาตัวแม่ให้
เขาซ่องก็ว่าอยากออก
ขอช่องไม่
พ่ออันนี้เวลาในการผสมถือว่าดีมากเด้อพ่อเด้อผสมแบบนี้ผสมเทียมนี่บ่ฟ้องฟ้าวแห้งซ่าแห้งติดดีส่วนมากบ้านเฮาเพิ่นยันแต่งัวลง
โอ้ยโทรไปมันก็มาลวด
ขึ้นปุ๊บแล้วแต่ก็หมอมาเลย <laughs> มาใส่บัดนี้มันบ่ติด
มันไม่เสีย
บัดนี้ถ้าบ่ติดแล้วบัดนี้ผัดวางว่ามีปัญหาได้บัดผัดวางว่ามดลูกบ่ดีนั่นนี่ก็เลยเฮาบางเที่ยก็ได้เสียโอกาสเด้อ ครับแม่เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้แม่ครับผมอันนี้นี่ครับหมอ
อ๋อถ้า เออเอาว่างไว้ก่อน ยังพามันขึ้นใช่ไหมครับประมาณเลยไปจะประมาณจะชั่วโมง
ไอ้พูดละครับขวบเก่าเลยครับอันจังตัวนี้ขึ้นหมู่บ้านยามมื้อแลงผมเพิ่งมาผสมครับนี่
เมื่อวานนี่ตอนบ่ายที่เราไปนานว่าเมื่อนี้ตอนบ่าย
ครับผมครับนี่ครับหมอแจ๋วปากแดงเขาครับออกอาวุธเรียบร้อยครับยังมียางอยู่เลยพอนิดหน่อยนี่พอดีได้ครับก็มียางนิด
มันอย่าง
ดีมันมานี่
หน่อยสิอันนี้ดีมาก
ดีเด้อจะได้
น้ำบ่ไหล
ครับอันนี้เอา คุณพ่อเฮานี่
เอาน้ำพดเพิ่นมาเอาน้ำพดบ่ตะเก้า
หดหลังพ่อ
พี่เฮ็ดไงแท้
เอาบ่ยากได้ครับผสมว่าเทียมหนึ่งว่านี่ว่าแต่อันนี้มันเฮ็ดบ่ได้ยากได้ข้าวเดียวตอนเด้ ครับอันนี้คุณแม่ครับเอาคุณแม่ครับมาเนี่ยนี่อันนี้
โอ้มาผสมขวบเข้าวันนี้ครับเนี่ย
จ้า
ถามคุณแม่ได้เด้อแม่เฮานี่อยู่บ้านใดชื่อเสียงเรียงน้ำบ้านยัง
อยู่บ้านมุนนาค
บ้านหมู่นางตำบลยังแม่
ตำบลโพชัยอำเภอโคกโพชัย
อำเภอ จังหวัด
จังหวัดขอนแก่น
ขอนแก่นนี่ ครับนี่ครับ เราพึ่งละมาเอิ้นหมอชาวบ้านมากับหมอแจ๋วปากแดงพึ่งมาผสม
จ้า ได้ยินแต่คำลำลือ
นี่ได้ยินแต่คำลำเลือได้มาอีหลีเอา
มีโอกาสแล้วบัดเนี่ยพี่กายนี่มันหัวตั้งแต่ออกเนาะ
ครับ
อันติดตัวนี้
เฮาก็กลับมา
ครับผม
ผมจองไว้เบิดเลย
ครับผมครับผมคุณพ่อว่าติดตัวนี้จองใบเบิดครับ
กับว่าได้จำกัดว่าจะเกียร์ขอให้มันติด
นี่ ผม บ่ได้กำหนดครับเฮ็ดให้คุณครับ
เพราะว่าตัวนั้นผมทับจนท่อปีไก่เนี่ย
ครับเฮ็ดให้
จนดากหัวผมแดงมัดจกดูจกขาวเลย
ครับ เฮ็ดให้เกษตรกรเฮาจนเต็มที่พุ่นละครับจนติดพุ่นละครับเพราะว่ายังตินี่คือความหวังของพี่น้องเกษตรกรเฮาครับ
เอาจนมันสั้นมันหนาวไหมเอาจนมันสั้นมันหนาว
ก็ต้องเฮ็ดให้เต็มที่ นี่ครับ
ขาว
ใส่ให้พ่อเฮาเรียบร้อยแล้วครับนี่อันนี้แม่อันนี้เวลาดีเด้อ
ปวดขาว
โอกาสติดสูงครับโอกาสติดสูงครับกันจังซี่ครับ
โอ้สาธุขอให้
นี่โอกาสติดสูงครับ
เอาไว้
แต่ว่าอีหลานนี่ตอนเอามาน้ำเพิ่นกับโค้มเทียเดียวเดียวนะติดมาเลยเด้เนี่ย
นี่ โอ้แม่
จ้ะได้
โอ้ครับครับ
อันนี้ลูกที่สองแล้วเนี่ย
อันนี้ลูกที่สองนะครับเนาะเอา
ลูกแรกแล้วขายไปแล้ว
พ่อแล้วพ่อแล้วพ่อบ้านนี้ได้แล้วพ่อบ้านนี้อากาศเย็นพร้อมนะครับ
เพราะว่า ล่างอะไรมันต้องเดือดแล้วล่างดากมันปวด
อากาศนี่ก็สำคัญในการผสมตอนเย็นนี่สิดีโอกาสติดสูงกันลักษณะสิ
ปวดล่างแล้วเนาะ
ครับเมื่อนี้
เฮาก็ฝากความหวังไว้กับคุณหมอแล้วเนาะ
โอ้ขอบคุณคุณแม่ครับนี่
ค่ะ ฝากความหวังเพราะว่าเกษตรกรเฮานั่นเฮาก็อยาก
<laughs> นี่
มี
ครับ
คนแนะนำมีคนปรึกษาแม่นบ่ล่ะเฮามือใหม่
ครับ ครับแมนคุณแม่ครับแมนครับหนึ่งหมอคุณแม่ว่ามือใหม่ว่าสันว่านี่ครับให้มามีคนปรึกษาหมอชาวบ้านครับ
จ้ะเฮา จ้ะ
ก็พร้อมให้คำแนะนำครับให้ความรู้พี่น้องเกษตรกรนะครับเด้อ ลูกค้าโทรมาพอดีไอ้ นี่ก็ผสมให้คุณพ่อเรียบร้อยแล้วบัดนี้คิวต่อไปก็พูดแล้วครับพี่น้องเกษตรกรทั้งอำเภอมันจ๋าถ่าอยู่ 3-4 หม่องครับ
โอ้ยอ่อนซ้อน
<laughs> ทั้งอำเภอภูเวียงว่าเงิน
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
ครับ รอบหน้ากสิมาหาตัวนี้แหละครับคุณพ่อจองตัวนี้แหละครับไว้มีโอกาสก็สิได้มารับใส่คุณแม่นะครับเนาะนี่หมอชาวบ้านก็ที่ทำหน้าที่ของหมอให้ดีที่สุดครับ
จ้ะ จ้ะ
สมกับพี่น้องเพิ่นว่าให้โอกาสได้มาทำการผสมให้ครับก็สิทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วครับฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเด้อกดติดตามในเพจไอ้หมอชาวบ้านหมอเจียวปากแดงครับ หมอนาน้อย ไอ้สไป.com ครับนี่พิมพ์เข้าไปเห็นเลยละครับอ้าวครับผม โอกาสหน้าพอกันไหมครับปุละไปพาหมอเขียวไปสอดทั้งไหนก็ค่อยติดตามด้วยครับเด้อ ครับตอนนี้หมอชาวบ้านครับก็เพิ่งมาฮอดบ้านของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรครับ สิได้มาทำการผสมนี่แหละครับตัวทั้งในนี่แหละให้คุณแม่เฮา ไม่หลุดติแม่เอาบ่เป็นหยังแม่นี่ครับออกอาวุธโดยหมอแจ๋วปากแดงครับช่วงระยะ บ่ายๆ ใส่กันอย่างเต็มที่มือนี่ออกอาวุธบัดมือครับ
หาลูกค้าหลาย
หาลูกค้าให้
แนะนำให้เบิด
ครับ แน่น่าเห็นบอกคุณแม่ว่า ครับนี่สิ
ใจแห้งว่าซั่นหมอเพิ่น
เด้อ คุณแม่ว่าถือใจแห้งว่าสันว่านี่แหละครับนี่ของแท้ นี่แหละครับอีกหนึ่งกำลังใจที่เฮ็ดให้หมอชาวบ้านมีกำลังใจในการทำงานก็คือเสียงจากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนี่แหละครับ เมื่อนี้คุณแม่แม่บ้านไหนก็แม่ไว้ฟังดูแม่หยังก่อ
แม่เพียน
แม่เพี้ยนบ้านไหนแม่
บ้านหนองเม็ก
บ้านหนองเม็กตำบลยังแม่
ตำบลบ้านเต่า
ตำบลบ้านเต่าอำเภอ
ชัยภูมิ
ครับบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ
อำเภอบ้านแท่น
นี่ครับมื้อนี้มารับใส่คุณแม่เฮาครับ มาบริการผสมนั่งนี่แหละครับให้คุณแม่เฮาครับมื้อนี้ ครับ นี่คุณแม่เฮา ครับอันนี้บรรยากาศของงัวแล้วเด้อครับเด้อแต่ว่างัวแล้วมีสี่ตัวแต่ว่าสะอาดสะอ้านครับเบิ่งขี้งัวบ่มีเด้ครับ เพราะว่าอย่างที่คุณแม่เฮาทำความสะอาดเลี้ยงงัวเนี่ยให้ว่าบางงัวเราดูครับนุ่นขาวจุนพูนครับงามเลยล่ะพุ่น นะครับมีสี่ตัวแต่ว่ามีแต่ตัวอ้วนๆครับมื้อนี้มาทำการผสมกับ หมอแจ๋วปากแดงครับหรือว่าหมอแจ๋วเกิบแดงเฮานี่แหละครับยังคงเอกลักษณ์คือเก่าเล่านี่ละนี่ครับ มื้อนี้บรรยากาศ ฮ้อนๆครับแต่หมอชาวบ้านก็จนว่าเศร้างาบๆครับมื้อนี้
ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนเด้อเนาะแม่เนาะ
ฮ้อน
ครับ
เพิ่นรุ่นนั่นแต่น้ำเพิ่น
นี่ โอ้รุ่นมันก็ลงรุ่นละแม่เอ้ยบ่ว่าแต่รุ่นละมันก็รุ่นเนาะแม่นบ่
พี่น้องลูก
มีพี่น้องลงเฮาก็รุ่นละครับสท
เลี้ยวเราบ่
ครับเอาเรียบร้อยแม่เรียบร้อยนี่คุณแม่เฮานี่
ล่างให้
เลี้ยงงัวผู้เดียวนี่สี่ตัวแล้วมีแต่ตัวอ้วนๆพุ่นให้หลานไปสามแม่นี่ครับเราเลี้ยงโอ้บรรยากาศของคุณแม่เฮา
ให้ หลานไปสามแม่เลี้ยง เอาแล้วน้ำงัวบ่ไหว
ครับนี่
เอาออกสามแม่
ครับโอ้ยครับครับ เอา มื้อนี้หมอชาวบ้านก็
แม่ออกลูกเราวันที่ 20
ขอบบุญขอบคุณคุณแม่ด้วยครับเด้อที่มอบความไว้วางใจให้
ให้เขาไป ออกลูกวันที่20วันหันนะ
บ่แม่
เป็นตัวแม่
อันตัวเอาไปให้เพิ่นเลี้ยงกันบ่
แม่นมันประวันทับไปอยู่พี่น่ะ
น่ะ บ่ บัดนี้เจ้าของเลยจงไว้ซี่
จงไว้แม่ลูกชี
แม่เอาน้ำมาอาบไปเด้อแม่เด้ออากาศมันร้อนครับ หลังจากผสมแล้วก็สิอาบน้ำจักหน่อยครับเพื่อลดอุณหภูมิเพราะว่าอากาศหนาร้อนอันนี้มันร้อนครับอากาศมันนานนี่มันร้อน เราก็ต้องอาบน้ำอาบท่าให้เพิ่นจักหน่อยพ่อให้เพิ่น
เทใส่หลังเลย
ใส่หลังเลยแม่ใส่เลยแม่ นี่เอา
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
แม่เราสงกรานต์ให้เหรอนั่น
อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น
นี่
อย่าดิ้น
เอาเบิ่งดูเบิ่งเบิ่ง เอาตัวแม่ให้แม่เราเด้อ
ตัวแม่เด้อ
เด้อ <laughs> แม่เราว่าเอาตัวแม่เอาสีแดงๆว่าจันว่าเอาแดงๆให้เราเด้อ นี่ครับเสร็จขั้นตอนบัดนี้
ใจได้หมอคนนี้แนะนำหมู่ไปเรื่อยๆก็ไปเลี้ยงน้ำกัน
บ่นี่ขอบคุณหลายๆคุณแม่นี่เว้ากันติแม่
เลี้ยงน้ำกันกับเว้ากันเด้อ
ครับมันก็ธรรมดาแม่ถามไปเลี้ยงน้ำกันกับเว้ากันคือแม่ว่านั่นล่ะเนาะถามกันเจ้าใส่หมอใดผู้ใดคือยังแม่ว่านั่นล่ะ
บ่แต่อื่นเพิ่นมาให้เลยว่าซั่น
ครับนี่ครับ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 นี่
ราคาก็เป็นกันเองว่าซั่น
นี่เสียงจากพี่น้องเกษตรกรเฮาครับของแท้ครับ เอา นั่นครับเอาเรียบร้อยแล้วให้คุณแม่เฮาแล้วครับบัดนี้ครับคิวต่อไปกับพุ่นละครับเจ้าว่าสิสอดทั้งไหนบ้านมันสิได้สอดทั้ง พี่น้องทั้งโคกโพชัยพุ่นละครับ ขอบคุณครับ